รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ต่อยอดความคิด เกาะติดชุดความรู้กับนาคสามโลก นาคาแห่งโลกอักษร ในรายการ คนโง่สอนลูก ดำเนินรายการโดย รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุขพัฒน์ อนนท์จารย์ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ให้ค่อยทำเพียรตุ้ม เสนอยุ่มส้มเหี่ย อย่าได้เฮ็ดตุตื้อ ตีนสิ้นเกี่ยวผ้านั่นหนอ อันว่าบาปหมู่นี้ ไผฮอนฮวนเห็น ชาติที่เงาเทียมตน บ่ฮอนบายเอาได้ นั่นถอน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ กับผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุขพัฒน์ อนนท์จารย์ หรือในนามปากกาวานาคสามโลกนะครับมื้อนี้ เอ่อ สิได้นำเอาสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องฝากใหญ่ฝากนุ่งครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ในรายการ <coughs> คนโง่ฉลาดสอนลูกครับ ซึ่งเป็นรายการสาระดีๆครับ ที่ผมก็ได้เอามาฝากมาตอนโดยเฉพาะในเรื่องของวรรณกรรมของอีสานอินทิยานสอนลูกแล้วก็มีนิทานมาฝากมาตอนคือเก่าครับ ครับมื้อนี้ในหัวข้อที่ผมจะนำมาเว้าก็คือว่าในเรื่องของขโมยกินภัตตาหารพระสงฆ์สามเณรตายไปเป็นเปรตนี่ครับหัวข้อมื้อนี้ชื่อเรื่องมื้อนี้มันต่อไปที่ผมจะได้เอานำมาเว้าเนาะ เอ่อสาระของเรื่องมื้อนี้เราจะเห็นได้ว่าโดยเฉพาะ เอ่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่นักปราชญ์ชาวอีสานบ้านเฮาจะมักสอนลูกสอนหลานในเรื่องของการวางตนวางตัวในเรื่องของการทำบุญนะครับเพราะว่าคันเฮาบ่รู้จักเฮาก็มีโทษครับคันเฮ็ดบ่เป็นมันก็มีโทษอิหยังคือกันนะครับคันมันมีคุณหลายโทษมันก็ตามมาหลายถ้าเฮาบ่รู้จักเฮ็ดเฮ็ดในทางที่ถูกที่ควรครับปราชญ์อีสานสอนลูกสอนหลานเพิ่นพยายามที่จะยกตัวอย่างครับหลายๆอย่างเพื่อที่จะให้ลูกให้หลานได้เห็นเป็นเชิงประจักษ์โดยเฉพาะมื้อนี้นะครับปราชญ์อีสานสอนลูกเฮาจะมักเพิ่นสิเอาเรื่องนะมักเอาเรื่องของนกยูงครับเป็นหยังเพิ่นคือเอานกยูงมาเป็นตัวเปรียบเทียบในการสอนลูกสอนหลานเพราะว่านกยูงเนี่ย โดยปกติธรรมชาติของนกยูงเนี่ยเพิ่นจะระมัดระวังครับระมัดระวัง ระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะครับระมัดระวังในการใช้ชีวิตจั่งใดครับ เวลาเพิ่นจะจิกกินอาหารหากินอาหารเนี่ยนะครับ ก่อนที่เพิ่นจะกินเนี่ย เพิ่นจะโง่หัวขึ้นกันครับแล้วก็เลี้ยวไปรอบๆนะครับสัก สองสาม เที่ยนะครับ แล้วเพิ่นก็จั่งจิกหากินอาหารครับเมื่อจิกกันแล้วนะครับ จิกกินประมาณสัก สองหรือสามเที่ย สี่เที่ยห้าเที่ยประมาณนี้นะครับ แล้วนกยูงเนี่ยก็สิมีธรรมชาติโง่หัวขึ้นอีกก็เบิ่งภัยที่จะเกิดขึ้นรอบๆเจ้าของ คนอีสานบ้านเฮาโดยเฉพาะปราชญ์เนี่ยเพิ่นจึงได้ยกตัวอย่างในเรื่องของเอานกยูงมาเป็นแบบอย่างในการระมัดระวังเจ้าของนะครับให้ระมัดระวังเจ้าของอยู่เสมอครับในการเฮ็ดอิหยังก็อย่า เพราะฉะนั้น แม้แต่เฮ็ดอาหารไปวัดไปวาเนี่ยโดยเฉพาะคนอีสานบ้านเฮานับถือพระพุทธศาสนาเพิ่นบอกว่าต้องเฮ็ด เฮ็ดให้ดีนะครับ เอ่อเฮ็ดให้ระมัดระวังระมัดระวังจั่งใดคือจั่งในวรรณกรรมเพิ่นสิบอกไว้เลยว่าเวลาเอ่อ เฮ็ดอาหารอยู่ให้เบิ่งตีนศีลให้ดีบ่แม่นว่าตีนศีลกวยอาหารกวยไปกวยมาอันนี้อันนี้บ่แม่นครับอันนี้ก็คือบ่ระมัดระวังมันก็สิกลายเป็นโทษเป็นบาปเป็นกรรมหรือบางเที่ยเราบ่เข้าใจ <coughs> บ่เข้าใจไปวัดไปวาไป ซิมไปกินอาหารก่อนจั่งซี้นะครับไปกินอาหารก่อนพระก่อนเจ้าจั่งซี้มันก็เป็นบาปเป็นกรรมครับอันนี้เพิ่นจะมักสอนลูกสอนหลานในการฉลาดในการทำบุญเฮ็ดจั่งใดมันสิได้บุญหลายครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ในมื้อนี้ผมจึงขออนุญาตเอานิทานนะครับนิทานอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับมาฝากมาต้อนกับกับนิทานบอกไงว่ากับเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริง กับผู้พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นมาฝากมาต้อนที่เพิ่นไปพ้อเปรตครับเปรตในเรื่องของการ กินอาหารก่อนพระคือลักกินอาหารก่อนพระนะครับเนี่ยเพิ่นว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมครับ ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคำว่าเปรตเนี่ย เป็นสัญลักษณ์แห่งความหยังครับแห่งความหิวโหย นะครับ อ่าเปรตนี่คือสัญลักษณ์แห่งความหิวโหยก็คือไปลักไปลักกินของผู้อื่นนะครับตายไปเพิ่นว่ามันจะไปเป็นเปรตนะเห็นบ่เพิ่นเพิ่นสิสอนไว้อย่างสั้นครับ คันผู้ใดเอ่อไปตีพ่อตีแม่สิคนโบราณเพิ่นก็สิบอกว่าจังไดครับเพิ่นบอกว่าเกิดชาติหน้าสิไปเป็นเปรตมือก็สิใหญ่เท่าใบลานจังซี่นะเพิ่นสิสอนไว้จังซั่นครับอันนี้อันนี้คือข้อเท็จจริงครับแต่ว่า คนในสมัยซุมื้อนี้อาจจะบ่มองในมิตินั้นครับอาจจะมองในมิติอื่นครับแต่ว่าความเป็นจริงมันเป็นจังซั่นครับมันเป็นจังซั่นเป็นจังไดครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ เอ่อ มีอยู่สมัยหนึ่งครับ ในสมัยอดีตตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าพยายามว่าพุทธะพระพุทธเจ้า นะครับคือพระพุทธเจ้าเนี่ยมันมีหลายองค์ครับในยุคนี้ครับในสมัยพุทธพุทธเจ้าเนี่ย ในศาสนาของพระพุทธเจ้าในยุคนั้นครับมีวัดอยู่แห่งหนึ่งครับ วัดวัดนั่นน่ะ ครับ ในช่วงนั้นจะมีคณะ พวกพวกก่อสร้างนะครับเพิ่นมาเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าโดยการที่ได้รับเหมา ครับจากญาติโยมใหม่มาเฮ็ดให้อ่าเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าเนาะสร้างกุฏิสร้างวิหารในในตอนนั้นนะครับปรากฏว่ามีคณะกรรมกรหรือคนเฮ็ดงานเนี่ยครับพวกนักก่อสร้างทั้งหลายเนี่ยครับพวกช่างทั้งหลายเนี่ยครับ ประมาณสี่คนครับ มีอยู่มื้อนึงชาวบ้านเนี่ยเพิ่นเตรียมอาหารยามมื้อเช้าเนาะเพิ่นเตรียมอาหารแต่เช้าเลยเพิ่นสิถวายพระเป็นข้าวต้มนะครับ ปรากฏว่าคณะกรรมกรพวกนี้ครับ หิวหลาย เห็นเห็นอาเห็นอาหารเห็นข้าวต้มกำลังร้อนๆอยู่นี่ ก็เลยปรากฏว่าไปหยิบนะครับไปหยิบเอาไปกินด้วยความอาจจะโดยความหิวแน่ แล้วก็โดยความที่คิดฮอดลูกฮอดเต้าแน่เพราะว่าหยิบไปก็หยิบไปฝากลูกฝากเต้านำโดยความคิดฮอดลูกฮอดเต้านำนะครับแต่ว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ถูกครับเทิงเจ้าของกินแน่ครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากตายไปโดยกรรมที่ ไปลักเอาอาหาร ลักเอา ภัตตาหารที่จะญาติโยมเพิ่นที่จะถวายพระนะครับโดยกรรมตัวนี้ ก็เลยตายไปไปเป็นหยังครับ ไปเป็นเปรตครับ เปรตนี่คือมีความหิวนะครับความหิวโหยอยู่ตลอดเวลา หิวก็คือบ่ได้กินหยังเลยเปรตเนี่ยเปรตที่ไปลักกินของพระอันเปรตชุดนี้นะครับ อ่าไปลักกินของพระเราก็ปรากฏว่าบ่ได้กินได้บ่ได้กินอีหยังเลยครับ อ่าพูดง่ายว่าอดอยากปากแห้งบ่ได้กินอีหยังนะฮะ อ่าปรากฏว่า ล่วงมาจนถึงสมัยพระพุทธเจ้านะครับพระนามว่า กุกุสันโธครับ เปรตพวกนี้นะครับเปรตพวกนี้ก็เลยไป ถามพระพุทธเจ้าว่ายามใดข้าพระองค์ยามใด พวกกับผม สิสามารถกิน อาหารได้สิมีอาหารกินได้สิพ้นทุกข์ จากการที่บ่ได้กินอีหยังโดยความหิวนะครับแต่ว่าความหิวนี่หิวตลอดเวลาบ่ได้กินหยังแต่ว่าทุกข์เด้ครับเป็นทุกข์ว่าแต่ว่าแต่ว่าตายบ่ให้ตายบ่เปลี่ยนก็บ่ตายครับถึงตายก็กลับเกิดมาใหม่อีกเขาเรียกว่า ผุดขึ้นนะครับบ่บ่แม่นการคลอดออกคือมนุษย์นะครับเป็นการผุดขึ้นอุปปาติกะนะคือการผุดขึ้นครับ เอ่อไปไปถามกุสันโธพุทธเจ้าพุทธกุกุสันโธพุทธเจ้าผมก็เลยบอกว่า รอไปถามพระพุทธเจ้าองค์หน้าเด้อพระพุทธเจ้าองค์หน้ามานี่ไปถามเพิ่นพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ อย่าลืมว่า ช่วงที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้บ่แม่นห่างกันบ่แม่น ร้อยปีสองร้อยปีเด้ครับมันเป็นล้านๆปีครับ อ่ามันเป็นกัปเป็นกัลป์เสียสิมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้องค์นึง โดยความหวังนะว่าในสมัยพระเจ้ากกุสันโธบอกว่าเจ้า รอไปอีกกันเด้อแต่มันสิมีพระพุทธเจ้าพระองค์นึงเพิ่นมาตรัสรู้แล้วเจ้าเจ้าไปถามเด้อท่าน บอกเปรตครับ บอกว่าจนมาถึงสมัยพระพุทธเจ้าโกนาคมโนครับอ่าโกนาคมโน บาดนี้ก็เลยไปถามอีกไปถามพระพุทธเจ้าว่า อันยามใด พวกกับผมที่เป็นเปรตเนี่ยสิได้กินอาหารได้สิได้มี อ่าส่วนที่มาบำบัดความทุกข์ของเจ้าของได้ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าโกนาคมโนก็บอกว่า ต้องรอไปอีกว่าท่าน เอ่อเจ้าต้องรอไปถามพระพุทธเจ้าในสมัยหน้าเด้อในสมัยของพระเจ้ากัสสปะหรือว่ากัสสโปเพิ่นที่มาตรัสรู้ในพวกตัวเลยไปถามเพิ่นเออ ครับบาดนี้ พอถึงสมัยพระพุทธเจ้ากัสสโปก็เลยบอกว่า เอ่อ เนี่ยพระพุทธเจ้าองค์นานี่ละญาติพวกเจ้าเนี่ย ครับสิมาเกิดเป็นมนุษย์ เอ่อเป็นพระราชาเป็นผู้ดีมีอันจะกิน แล้วก็เขาจะมีโอกาสได้ศรัทธามีความศรัทธาในพุทธศาสนา แล้วเขาสิ ทำบุญอุทิศให้เจ้านั่นล่ะสมัยนั้นล่ะเจ้าสิได้กิน คุณครับจน พระพุทธศาสนา มาถึงยุคพระเจ้าสมณโคดมคือสมัยพระพุทธเจ้าพระองค์นี้แหละครับที่กำลังเกี่ยวเกี่ยวพันกับยุคสมัยเฮาเนี่ยครับ นะครับ ปรากฏว่า มีอยู่มื้อนึงนะครับ มีอยู่มื้อนึง พระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็คือเป็นพระราชาในกรุงราชคฤห์ ในสมัยที่กับผมเป็นนักศึกษาอยู่ประเทศอินเดียก็มีโอกาสได้ไปนะครับได้ไปเบิ่งนะครับ เขาคิสกูฏพวกนั้นเคยไปครับเมือง ดินแดนแห่งพระพุทธศาสนานะครับ ก็เลย พระเจ้าพิมพิสาร ก็เลยถวายยังครับ ก็เลยถวาย พระอารามแห่งพระอารามแรกนะเขาเรียกว่าเวฬุวันนะครับเนี่ย ถวาย ถวายวัดเป็นวัดแรกเวฬุวันก็คือสวนไผ่ลมรื่นปัจจุบันก็ยังมีอยู่ถ้าผู้ใดมีโอกาสได้ไปเที่ยวอินเดียก็ก็ลองไปเบิ่งครับ เป็นสวนไผ่อันร่มรื่นอ่าเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้น สวนไผ่มันเป็นมันเป็นสัญลักษณ์แห่งแห่งปรัชญาหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ความเป็นปราชญ์เป็นท่านผู้รู้นะครับแม้แต่พระพุทธศาสนาคือกัน วัดแห่งแรกก็เป็นวัดเป็นสวนไผ่ครับ พระเจ้าพิมพิสารเพิ่นก็เลยมีโอกาสนะครับได้ถวายวัดแห่งแรกก็เลยอุทิศส่วนกุศลให้กับ ให้กับเปรตให้กับเปรตเหล่านี้นะครับ ก่อนที่จะถวายนะครับก่อนก่อนหน้านี้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่พระพุทธสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าพิมพิสารได้ประสบก็คือว่ามีเสียง มีเสียงเปรตมาฮ้องนะพระพุทธเจ้าก็เลยถาม ไปถามไปไปทูลถามขอโทษครับไปทูลถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าว่านั่นนั่นน่ะญาติเจ้าท่าน <laughs> ญาติเจ้าตั้งแต่สมัยพูนพระเจ้าในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามพุทธะนะครับ เขาไปลักกินอาหารก้อนพระนะครับก็เลยเป็นเปรตมาจนมาถึงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำให้พระเจ้าพิมพิสารได้อุทิศส่วนกุศลทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับไปให้ บัดมื้อหลังมา พระเจ้าพิมพิสารปรากฏว่าญาติพี่น้องนะครับที่เป็นเปรตก็มาปรากฏว่าบ่มีเสื้อผ้า พระเจ้าพิมพิสารก็มาทูลถามพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็เลยแนะนำให้ให้เฮ็ดหยังครับ ให้ถวาย ครับให้ถวายจีวร ครับถวายบังสุกุลไปหานะครับว่าบัดนี้พวกเปรตก็ได้ได้มีโอกาสได้หยังครับได้ใส่ได้ใส่เสื้อได้ใส่ผ้า สิ่งที่ผมบอกมานี่ อย่างหนึ่งก็คืออย่างหนึ่งก็คือประเพณีอย่างหนึ่งคือจารีตที่เฮาปฏิบัติกันมาว่าเป็นหยังเฮามีการทำทำบุญอุทิศให้กับญาติพี่น้องที่เฮาล่วงลับดับขันไปก็คือมีคติความเชื่ออย่างหนึ่งมาจาก เรื่องเรื่องเล่าที่ปรากฏ เรื่องเล่าที่ พระเจ้าพิมพิสาร เคยพาเฮ็ดมานะครับ ครับหลังจากนั้นเปรตจำพวกนี้ก็เลยหลุดพ้น จากกรรม ที่เจ้าของไป ลักกินไปขโมยกินอาหารพระนี่ก็คือเรื่องหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ในเรื่องของ เปรตของพระเจ้าพิมพิสาร เรามีอีกเรื่องหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน เรื่องกากับเปรต เรื่องนี้มีจังใดครับพ่อแม่พี่น้องก็คือขนาดสัตว์เนี่ย ไปลักกินหรือว่า ไปขโมยกินน่ะ อาหาร ของพระก็ยังกาก็ยังเป็นบาปครับ ในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะพระพุทธเจ้าครับ ในสมัยนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้า รับนิมนต์เนาะคือคนสมัยก่อนนี่คนสมัยก่อนหมายถึงว่า คนในยุคสมัยของพระเจ้ากัสสปะเนี่ย เขาจะนิยมนิมนต์พระ ไปฉันไปฉันอยู่บ้าน หรือไปฉันอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่ง นะครับของของเจ้าของ นะครับ ในสมัยหนึ่งปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ย <coughs> นิมนต์ พระไปฉันเขาอยู่บ้านนะครับ ในขณะที่ ชาวบ้านนะครับ กำลังกำลังสิถวายอาหารเอาเอาภัตตาหารมาเลี้ยงไว้หน้าพระนะที่คือยังพวกเราเห็นนะครับก่อนที่หลวงพ่อครูบาอาจารย์เพิ่นสิตักอาหารเข้าเข้าบาตรเพิ่นนะครับ เอาอาหารนี่ อ่าวางไว้ต่อหน้า บาดนี้ปรากฏว่ามีกาอยู่ตัวนึงครับมันหิวมันเห็นอาหารเนาะมันหิว มันก็ได้บินโฉบลงมาครับหยิบเอาได้บักหลายนึงครับ <laughs> หยิบเอาได้บักหลายนึง โฉบเอาแล้วก็เลยไปกินอยู่ อ่าเทิงต้นไม้ครับ ด้วยด้วยหยังครับด้วยผลกรรมนะด้วยผลกรรมที่ ที่ไปลักกินอาหารของพระนะครับ ด้วยด้วยผลกรรมนี่ ตายไปก็เลยไปหยังครับไปเป็นเปรตเขาเรียกว่ากากเปรตนะ เห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านพระพุทธเจ้าบอกว่าอาหารเนี่ยถึงแม้แต่ยังไม่ได้กล่าวคำถวาย ยังไม่ทันกล่าวคำถวาย นะครับพระสงฆ์ยังไม่ทันรับแต่ว่ามีจิตน้อมที่จะถวายเนี่ย อาหารนั่นก็เป็นสิ่งที่ เฮาได้บุญแล้ว เพราะฉะนั้น เมื่อผู้ใดขโมยไป ก่อนหรือว่าหยิบไปก่อนเอาไปกินก่อนแม้แต่สัตว์เอาไปกินก่อน นะครับที่ยังบ่ทันได้กล่าวคำถวายเนี่ย มันก็เป็นบาปคือกันแต่มันสิบาปบาปบ่หลาย คำว่าบาปบ่หลายก็ยังตายไปเป็นเปรตเด้ครับแต่ว่าคันสมมุติว่าเฮาถวายแล้วนะครับอิหยังเรียบร้อยแล้วเป็นกรรมสิทธิ์ของ พระคุณเจ้าของพระโดยตรงแล้วอันนี้ บ่แม่นไปเป็นเปรตธรรมดาครับผลกรรมนี่ไปไปตกนรกก่อนเด้ครับไปตกนรกก่อนเมื่อตกนรกแล้วเศษกรรมยังกลับมาเป็นเปรตอีกครับนั่นคือกรรมสิทธิ์ที่เฮาถวาย ถวายพระแล้วครับเพิ่น กากเปรตตัวนี้ก็คือเป็นเป็นกา ครับมีรูปร่าง ครับคล้ายๆมนุษย์แต่ว่ามีลักษณะ ผสมผสานระหว่างกากับมนุษย์เว้าต่อไปครับ อ่ามีตัวนี่ครับตัวนี่ยาวประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยกิโลครับก็บ่แม่นน้อยเด้ตัวใหญ่เติบนะครับสี่ร้อยกิโลแต่ว่ามีไฟครับมีไฟไหม้ อ่าอยู่อยู่กับร่างกายอยู่ตลอดเวลาเฮ็ดให้ ทนทุกข์ทรมานอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าหยังเพราะว่าเพราะว่าโทษของการที่ไปลักกินนะครับหรือว่าไปขโมยกินหรือว่าไปแย่งอาหารพระนะครับโดยความอยากของเจ้าของ ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านจะเห็นได้อย่างหนึ่งว่าแม้แต่กาเนี่ยนะครับเป็นสัตว์เนี่ยไปขโมยกินของพระครับ ก็ยังก็ยัง ก็ยังได้รับกรรมก็ยังเป็นบาปเป็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านบัดนี้มีอีกเรื่องนึงบัดนี้ครับผมสิเว้าอีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่จังหวัดเลยครับพ่อแม่พี่น้องอยู่วัดท่าแขกวัดท่าแขกอยู่เชียงคานครับ อ่าเป็นเรื่องในประวัติของหลวงปู่หลวงปู่ชอบเฮาเนี่ยครับ หลวงปู่ชอบฐานะสโมเนี่ยครับวัดป่าสัมมานุสรณ์นะครับ อยู่อยู่จังหวัดเลยอยู่อำเภอวังสะพุงครับ กับผมเองในสมัยเป็นสามเณรนะครับผมมีโอกาสเคยไป เคยไปเคยไปกราบเพิ่นเคยไป อยู่วัดนะครับในสมัยตั้งแต่ แรกๆเนาะผม ผมเป็นคนหนึ่งที่บวชอยู่วัดป่า วัดธรรมองเพนในในแต่ว่ายุคหลังของหลวงปู่ขาวอยู่ครับแต่ว่าในสมัยของหลวงปู่เพ่งเขมาภิรโตครับ คือวัดหลวงปู่ขาวนะ อ่าหลวงปู่ชอบเนี่ย เพิ่นไปภาวนาอยู่วัดท่าแขกวัดท่าแขกนี่เป็นวัดเก่าอยู่อยู่ริมอยู่ริมน้ำโขงครับ ถ้าเฮามีโอกาสไปเนี่ยน่าไปนะครับน่าไปน่าไปเบิ่งมาวัดเป็นเป็นวัดเก่าแก่ครับเป็นวัดเนี่ยครับปัจจุบันนี่ก็มีครูบาอาจารย์ศิษย์นะครับ ศิษย์หลวงปู่ชอบไปอยู่เพราะว่าหลวงปู่ชอบเคยมาภาวนาอยู่นี่นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่าหลวงปู่เสาเนี่ย นะครับกันตสีโลเนี่ยหลวงปู่เสาเนี่ย เคยมาจำพรรษาแล้วเคยภาวนาอยู่นี่เพราะมันอยู่ริมโขง มันอยู่ริมแม่น้ำโขงแล้วมันทัศนียภาพหรือว่าทำเลมันดีมันเหมาะสำหรับเจริญภาวนาอย่างดีมากเลยวัดวัดท่าแขกนะครับ หลวงปู่เสาเพิ่นมาปรากฏว่าเพิ่นเพิ่นมาเห็นหยังครับ เพิ่นมาเห็นเปรต ครับเพิ่นมาเห็นเปรตตัวนึง สูงเพิ่นบอกว่าสูงส่ำ หลังคาโบสถ์เนี่ยครับสูงส่ำหลังคาโบสถ์ สูงหลังคาโบสถ์เปรตตัวนี้ หากินหยังครับหากินเสลดหากินขี้หมาขี้แมวเพิ่นว่านะอดอยากนะเปรตตัวนี้นะครับ โดยความที่หลวงปู่เสาหลวงปู่หลวงปู่เสาเนี่ยได้เว้าเรื่องนี้ให้กับหลวงปู่ชอบฟัง นะครับในสมัยที่เพิ่นไป บำเพ็ญภาวนาอยู่อยู่วัดท่าแขกครับไปบอกให้เพิ่นฟัง มานี่ หลวงปู่หลวงปู่ชอบเพิ่นก็เลยเอามาเว้านะครับว่าในอดีตเนี่ยหลวงปู่ เพิ่นเคยมาภาวนาอยู่นี่แต่ก็เลยเว้าเรื่องเปรตให้ฟังเปรตตัวนี้ มีอายุ บ่แม่นน้อยปีนะครับมีอายุอยู่ประมาณ อ่าสามร้อยปีครับนั่นแสดงว่าวัดท่าแขกเนี่ย ก็สิมีอายุประมาณสักสามหรือสี่ร้อยคันมันในปัจจุบันนี้นะครับ ในสมัยหลวงปู่เนี่ย วัดท่าแขกมีอายุสามร้อยปี อันเปรตตัวนี้นี่ เปรตตัวนี้นี่เป็นหยังคือเป็นเปรตบัด เป็นเปรตก็คือว่า เรานี่เป็นมัคคทายก <laughs> เป็นมัคคทายกเป็นคน อยู่วัดมาก่อนครับเอ่อบอกง่ายว่าเป็นคนใกล้วัดนี่แหละครับบ่แม่นว่าคนใกล้วัดจะได้บุญนี่ครับบางคนนั่นแหละคือคือเฮ็ดบ่ถูกนะครับคำว่าบ่เฮ็ดถูกมันก็เป็นมันก็เป็นเปรตได้ เหมือนเหมือนกับเปรตตัวนี้นะครับ เป็นมัคคทายกวัดครับมัคคทายกวัดก็คือดูแลวัดนะครับ แต่ว่าที่เพิ่นเป็นจังซี่เพราะว่า มักหยิบฉวย เอาของวัดของวา นะครับมีอาหาร บางทีก็หยิบกินก้อนพระจังซี่นะ มีของใช้ของสอยที่ญาติโยมมาถวายบางที อยากได้ก็หยิบเอาโลดจังซี่นะครับบ่ได้ ขออนุญาตจากพระคุณเจ้าจังซี่นะหรือว่าพระคุณเจ้าบ่ได้เอาให้เพิ่นก็หยิบใส่หยิบหยังไปจังซี่นะครับไปเลยนักๆเข้าคิดว่าเจ้าของเป็นส่วนหนึ่ง ของวัดอย่างที่บ้านเฮามักว่าวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งนะครับ <laughs> วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งล่ะ คือหยิบเอาไปใส่โลดตอนหลังมาพระเณรเพิ่นก็เลยว่าเอ้าพออ๋อคือเฮ็ดจังซั่นล่ะจังซี่นะ อันเพิ่นคันพระเณรฮู้ท่านตามท่าน เพิ่นก็แสดงอาการบ่พอใจนะครับแสดงอาการหงุดหงิดบ่พอใจว่า มองว่าเพิ่นนี่เป็นคนบ่ดีลักษณะประมาณนั้น บางเที่ยพระเณรหนักๆเข้านี่ พระเณรถึง เอิ้นมาห้ามมาปรามนะครับ เจ้าอาวาสเอิ้นมาห้ามมาปราม กลับบ่เชื่อฟังอีกกลับคิดจังไดบัดนี้กลับคิดออกว่าเอ้าคันบ่เชื่อกับผม ก็ซั่นกับผมก็ คันบ่เชื่อว่าเอ้าคันบุญที่ผู้ข้าเฮ็ดบ่ถูกนี่ ต่อไปก็ขอให้ตายไปเป็นเปรตก็ได้จังซี่นะลักษณะแบบตัดพ้อแบบบ่พอใจจังซี่นะครับ ในความที่เจ้าของเฮ็ดผิดเราบ่ยอมรับในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดครับบัดนี้ เราตายบัดนี้พอตายไปก็เลยตายมากลายมาเป็นเปรต เป็นเปรตมาเฝ้าวัดนะครับเห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับเราจะเห็นได้ว่า ในสมัยก่อนนี่เราจะเห็นเปรตอยู่กับวัดกับวานี่บ่แม่นน้อยเด้ครับเพราะว่าหยังเพราะว่านั่นน่ะคือการเฮ็ดเฮ็ดบ่ถูกครับเฮ็ดบ่ถูกบ่ควร กับหลักการปฏิบัติครับ บ่แม่นว่าคนเข้าวัด ตลอด ก็บ่แม่นว่าสิได้บุญเลยเด้ครับพ่อแม่พี่น้องครับบางคนไปลักไปฉกไปฉวยเอาของวัดของวามาเนี่ยก็เป็นบาปเป็นกรรมได้ นั่นล่ะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับเป็นหยังปราชญ์อีสานบ้านเฮาเนี่ย จึงพยายามสอนลูกสอนหลานนะครับว่า พยายามให้ตระหนักถึงความหยังครับความถูกต้อง ให้ตระหนักถึงความดี บ่แม่นว่า เฮ็ดอีหยัง ก็คิดว่าเจ้าของเฮ็ดถูกครับ เพราะฉะนั้น ในการทำบุญทำทานคือกันในการปฏิบัติตัวคือกัน เฮ็ดจั่งใดมันสิได้บุญหลายเฮ็ดจั่งใดสิบ่เป็นโทษกับเจ้าของครับบ่แม่นว่าอยาก เอ่อ ทำบุญแต่ว่าเข้าวัดเข้าวากลับไปหยังซุมื้อนี่ครับ อ่า เห็นแต่ผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นมักเว้านะอ่าผู้เฒ่าผู้โถไปบ้าน นะครับไปวัด ไปวัดก็ไปเฮ็ดหยังครับพ่อแม่พี่น้องครับไปวัดบางเที่ยก็ไปอยู่ครับแต่ว่าบางเที่ยไปคุยกันบางเที่ยไปนินทากันจังซี่ <laughs> แทนที่จะได้ธรรมะแทนที่จะได้ศีลกลับบ้านแต่ว่าได้โทษกลับบ้านจังซี่ก็มีบ่อึดบ่อยากครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ นั่นล่ะ ปราชญ์อีสานบ้านเฮาจึงพยายามสอนลูกสอนหลานว่า ครับเวลา เอ่อ นั่นให้รู้จักวางตัว ให้รู้จักคิดดีให้รู้จักทำดีให้รู้จักระมัดระวัง ให้ระมัดระวังคือหยังก็คือนกยูงครับเห็นบ่ครับนกยูงเนี่ย มันสิกินอิหยังแต่ละอย่างมันสิหลับสินอนมันสิเข้า หลับเข้านอนนี่มันต้องระมัดระวังมันต้องตรวจตาตรวจอิหยังอยู่ตลอด อ่าสิยินหยอกกินเหยื่อบ่นี่ครับ มันก็สิระมัดระวังเจ้าของอยู่ตลอดเวลานะครับคือกัน เฮาเฮ็ดกับคนคือกันเฮาต้องระมัดระวังเฮ็ดกับพ่อกับแม่คือกันเฮาต้องระมัดระวังว่า เฮ็ดจั่งใดมันจึงเป็นโทษแก่เจ้าของแม่นบ่ครับเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเป็นบุญเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิถูกบุญ นี่ก็คืออย่างหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้รายการ คนโง่ฉลาดสอนลูกนะครับได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกับผมเองมื้อนี้ได้เอา ได้เอาเรื่องนะครับเปรต เปรตมาเว้าเนาะซึ่งปัจจุบันนี้ก็เฮาก็หาความเป็นเปรตเนี่ยมันก็หาเบิ่งยากอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็มีเดะสิ่งเหล่านี้บ่แม่นบ่มีครับแต่ว่ารุ่นหลังๆมาเนี่ยครับรุ่นลูกรุ่นหลานในปัจจุบันเนี่ยอาจจะ อาจจะมีความเชื่ออีกแบบนึงครับ อาจจะบ่มองเห็นในจุดนี้ เพราะว่าเฮาไปเชื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์หลายกว่าแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันยังมีอยู่ครับ มันอาจจะเป็นในรูปอีกแบบนึง ครับมื้อนี้ขออนุญาต กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้รายการคนโง่สอนลูกได้หมดเวลาลงแล้ว ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก โรงเรียนอนุบาลยอดแก้ววิทยา สำนักพิมพ์นาคสามโลก ชมรมเค้ามูลมรดกอีสานศาสตร์ หจก.นครการเกษตร ภัตตาคารออสดาวเงิน ติดตามรายการนี้ได้ใหม่ทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube Live ได้ทุกวันอาทิตย์ เวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ